ตอนนี้ผมกำลังปั้น tatu ไฟเพื่อที่จะเอามา combo กับ Grim Reaper ไฟด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละครับสำหรับสิ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนละกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆเก็บถุงเท้ากันไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับกิจกรรมเก็บถุงเท้านะซึ่งตอนนี้เวลาที่เราผ่านทุกๆวันเนี่ยเวลาที่เราผ่าน dungeon นะครับเราก็จะมีโอกาสในการได้รับถุงเท้ามาด้วยนะพอเราได้ถุงเท้ามาปุ๊บเราก็สามารถเอาถุงเท้าเนี่ยไปแลกรางวัลต่างๆได้มากมายนะครับนี่ก็คือมันจะมีร้านลุงซานต้านะลุงซานต้าก็ถ้าเราอยากได้ของขวัญเราก็ต้องเอาถุงเท้าไปแลกนะฮะตอนนี้ผมแลกไปแล้ว <laughs> 2 อย่างเลยเกลือคู่เลยนะครับก็เก็บถุงเท้าไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะแลกรางวัลที่เหลือได้ตอนนี้ผมเหลือเดวิลมอนนะครับแล้วก็เหลือเจ้าสกอร์ส้มด้วย2อย่างนะครับรางวัลถุงเท้าสะสมนะถ้าเก็บถุงเท้าสะสมไปเรื่อยเราก็จะแลกรางวัลพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็การได้ถุงเท้าอีกอย่างหนึ่งคือเราถ้าเรา summon นะครับ monster ระดับ3ดาวขึ้นไปเราก็จะได้ถุงเท้ามาด้วย1ข้างนะครับรวมๆกันก็นี่ฮะ30ข้างเอาไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ทำกิจกรรมกันนะเพื่อนๆอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่แจกหนักแจกเต็มมากๆนะครับ แล้วก็มีวิดีโอนะครับของเจ้า Brownie Magician นะครับนี่ใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วนะอันนี้เป็นช่วงที่โอ้โหเหมาะสมกับวิดีโอนี้มากเลยเนี่ยโอ้โหเจ้าตัว Brownie Magician มีความฝันที่อยากจะเป็นนักตีกลองนะ <laughs> นี่ครับก็ไปฝึกวิชาโอ้โห แต่ว่ากลายเป็นไปก่อกวนคนอื่นนะฮะรีเตสโหนั่งทำสมาธิอยู่ เจ้าบอลน้ำก็พวดตีหัวเขาไปตีหัวเขาทำไมเนี่ยฮะ <laughs> ไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเลยนะ นี่ครับก็เลยกลายว่าไปก่อกวนคนอื่นแล้วเนี่ยการเป็น มือตีกลองของเรานะก็เลย ขอพรจากซานต้าในการใส่เข้าไปในถุงเท้านะ <laughs> อันนี้ผมเองไม่ใช่ <laughs> นี่ครับก็เป็น costume ใหม่ช่วงคริสต์มาสนะโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะอันนี้ผมว่าสวยมากเลยโดยเฉพาะเจ้าหมาเนี่ยเวลาที่มันใส่ผ้าพันคอเนี่ยมันดูแบบโอ้โหฟรุ้งฟริ้งมากๆนะครับ ได้รางวัลมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหดีใจเปิดกล่องของขวัญ <laughs> costume ใหม่ <laughs> costume ใหม่นั่นเองโอ้โห เพื่อนๆก็มาร่วมแจมกันด้วยนะครับโอ้โหน่ารักทีเดียวนะนี่ฮะ สมหวังแล้วนะนี่ช่วงคริสต์มาส Happy Merry Christmas ทุกคน <laughs> นี่แหละครับโอ้โหน่ารักทีเดียว Happy Holiday with Summoners War น่ารักนะครับ ก็กิจกรรมนี้นะมันก็จะมีแบบไอ้พวก สามารถที่จะส่งคำอวยพรนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็คือจะมี VR gift ด้วยนะ AR filter นะครับสติ๊กเกอร์ก็มาเล่นกันได้นะทั้ง Facebook และ Instagram เลยนะครับแล้วก็มี Paper Toy แจกด้วยนะครับก็ไปเล่นกันนะ Paper Toy นี่คือปริ้นออกมาแล้วก็ปั้นเป็นตัวได้เลยแจกฟรีทุกคนนะครับเอาละครับสำหรับการแข่ง Valkyrie Arena นะครับตอนนี้เข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายแล้วนะนี่ครับก็มีผู้ผ่านเข้ารอบคือมีใครบ้างนะครับมีหลีฮวงนะครับ EJKFC นะครับแนนนี่คิลล่าไอแอมไหมวาเลนนะครับผมแล้วก็รัชชานะครับ GG หวาน2คนนะครับซึ่งอันนี้ก็คือจะมีการแข่งขันในวันที่24นะครับและ26นะก็อยากให้เพื่อนๆไปติดตามกันนะก็วันพฤหัสที่24ก็จะเป็นการแข่งขันกัน ช่วงเวลา1ทุ่มนะครับที่ Summoners War Official Fan Page ก็ไปเกาะติดกันได้ใครเป็นแฟนใครเป็นแฟนใครนะครับก็ไปเชียร์กันให้เต็มที่เลยนะครับเอาละครับงั้นเดี๋ยวเรากลับกันสู่เนื้อหาหลักเลยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับวันนี้ Monster Review นะครับขอมาอยู่กับ tatu ไฟนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆ เจ้าตัวนี้มันเป็นตัวที่สำคัญมากในการที่เราจะเอามา combo กับ Grim Reaper นะครับเนื่องจาก Grim Reaper เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในตัว Passive Skill ของมันน่ะนั่นคือการที่ทำให้ debuff หัวกะโหลกเนี่ยมีความรุนแรงขึ้น 2 เท่านั่นเองนะครับและ tatu เนี่ยมันมีความสามารถในการที่จะจุดระเบิดเจ้าตัว debuff หัวกะโหลกเหล่านั้น และทำ damage เป็น 2 เท่าตาม combo กับเจ้าตัว Grim ไฟไปด้วย ซึ่ง mechanics เนี้ยมันทำให้การผ่าน dungeon ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้พิษได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ tatu กันก่อนนะ tatu เนี่ยพอเราทำ Second Awaken แล้วนะครับ มันจะสามารถที่จะท่าที่ 1 ของมันเนี่ย Spirit Ball นะครับก็คือโจมตีแล้วก็มีโอกาส 75%ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดตีวืดนะครับผมถ้าอัพเต็มก็เพิ่มเข้าไปอีก 10%นะครับท่าที่ 2 นะครับผม Ignite เนี่ยท่านี้ก็คือว่าทำการโจมตีเป้าหมาย 1 เป้าหมายนะครับแล้วก็ทำให้ติด debuff หัวกะโหลกเนี่ย3 turn นะครับท่า3เนี่ยนะครับ Incinerate นะครับท่านี้คือโจมตีศัตรูทุกตัวนะสร้าง damage เล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำให้พิษทุกอย่างนะครับที่อยู่บนหัวศัตรูเนี่ย ส่งผลทันทีนะครับอย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าติดพิษอยู่2 turn อย่างเงี้ยมันก็จะเอา พิษ2 turn เนี่ยทำให้เกิดผลนั้นทันทีเลยนะครับซึ่งแต่ละพิษเนี่ยมันก็ทำ damage ได้ 5%ใช่ไหม2อันก็คือ 10%ไปเลย ซึ่งถ้า combo กับ Grim Reaper เสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำ damage ได้อย่างมหาศาลและทันทีด้วยนะครับตัวนี้เลยเป็นตัวสำคัญในการที่จะเอาไว้สำหรับลงพวก dungeon ต่างๆ แล้วก็ไปกับตัวแปะพิษแปะพิษเยอะๆ อย่าง Grim Reaper อย่าง เจ้าตัว Dryad ธาตุลมอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ต้องขอขอบคุณ caster ชาวญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่ให้ trick นี้มานะ ซึ่งทำให้ mechanic เนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่เราเอาไว้ลง dungeon Golem หรือว่า Steel Fortress อะไรพวกนี้ซึ่งมันยังขาดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ทีมที่มันนิยมนิยมกันอ่ะมันก็จะมีทีมไตรคารุทีมไตรคารุหรือว่าเจ้าสามหมาน้ำเนี่ยมันก็นิยมเอาไปลงอะไรบ้าง เอาไปลงมังกรเอาไปลงมังกร DB 12เอาไปลง Necro อะไรเงี้ยซึ่ง Necro ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปใช้แอสตาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนทางฝั่งของ Golem เนี่ยก็ยังไม่มีทีมที่ค่อนข้างจะแน่นอน แต่ตอนนี้ก็คือมีทีมนี้เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างทีมก่อนแล้วกันด้วยนะครับ ซึ่งตัวอย่างทีมเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าผมได้ tatu มาเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะแทนที่ tatu เข้าไปแทนที่เจ้าตัว เจ้าตัวจิ้งจอกลมนะ ตอนนี้จิ้งจอกลมเนี่ยผมเตรียม rune เอาไว้ละ ซึ่งจิ้งจอกลมเนี่ยคือพอเจ้าตัว tatu เสร็จแล้วผมจะย้าย rune ของจิ้งจอกลมเนี่ยไปใส่ใน tatu แทนนะครับ ก็ลำดับการออกตัวในทีมนะครับ ก็คือจะต้องออกตามลำดับดังนี้ 1 คือโจ๊กลมออกก่อนโจ๊กลมออกก่อนนะครับโจ๊กลมออกก่อนพอโจ๊กลมออกก่อนก็คือมา wave แรกโจ๊กลมสาดก่อนเลย ถ้าเป็นไปได้สาดศัตรูทั้งหมดให้ตายหมดก็จะเร็วกว่าขึ้นด้วยนะ ซึ่งอันต่อไปนะครับ อันนี้คือ Dryad นะ Dryad เนี่ยจริงๆ คือถ้าทำเป็น Damage ด้วยแล้วมี Accuracy ด้วยจะดีมาก แต่อันนี้คือผมแบบทำแต่ลองทำแต่พอดีพอดีก่อนนะครับ นั่นคือ level 35 แล้วก็ มี rune EX นะครับ ก็เป็น turn ของ Dryad ต่อ Dryad เนี่ยทำมันดียังไงนะ คือเวลาที่มันโจมตีเนี่ยมันมีความสามารถในการที่มันจะแปะพิษจากท่า 2 ของมัน อันนี้คือมันแปะพิษหมู่เลยนะครับ และถ้าเกิดสมมติว่าศัตรูมีพิษอยู่แล้วเนี่ย ท่านี้โทนทรีเนี่ยที่มันเป็น passive ของมันอ่ะมันก็จะแปะพิษเพิ่มเข้าไปด้วยจากเดิมนะ ซึ่งมีโอกาสแปลว่าถ้าศัตรูติดพิษแล้วเนี่ยมันก็จะแปะเข้าไปอีก 2 พิษเลย ซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยเราแปะแค่ 5 พิษพอละ พอเราแปะ 5 พิษที่เป้าหมายเสร็จแล้วเนี่ยก็ Grim Reaper เนี่ยนะครับมันก็ ใช้ passive ของมันเนี่ยในการลดเลือดศัตรูเนี่ยถ้าเรามี tatu เนี่ยมาจุดพิษปุ๊บเนี่ยสมมติศัตรูมีอยู่ 5 พิษใช่ไหมแล้วก็พิษละ2 turn อย่างเงี้ยแค่นั้นแหละก็คือ 100%คือมันตายแล้วนะครับแต่จากที่ผมลองดูนะจริงๆแปะแค่ 5 พิษ สมมติว่าแปะเข้าไปแค่ 5 พิษ แล้วก็ทำ damage ในระดับหนึ่งก็พอแล้วก็คือว่าเวลาที่เราทำออกแต่ละท่าเนี่ยมันก็จะมี damage ของมันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะก็ประมาณสัก5ถึง7พิษบอสก็น่าจะตายแล้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนแล้วกัน คืออันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมไม่มี tatu เดี๋ยวถ้าผมมี tatu เสร็จแล้วผมจะเอาทีมนี้มาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับเริ่มมาปุ๊บโจ๊กสาดก่อนเลยตุ้ม <laughs> โจ๊กสาดก่อนเลยตุ้ม <laughs> โจ๊กก็มันก็มีโอกาสที่บางครั้งนะครับใน turn แรกกับโจ๊กมันจะไม่สาดนะ แต่เห็นไหมฮะว่า เริ่มมาแปะพิษ damage ก็รุนแรงมากอยู่แล้วนะนี่ครับ เนี่ยแล้วคือเป้าหมายของการทำเนี่ยเห็นไหมเวลาที่ tatu มันยิงเข้าไปนี่แบบ dot พิษมันขึ้นมาเพียบเลย จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือแค่เราแปะได้ประมาณสัก 7 อันเนี่ยบอสก็ตายแล้วนะครับ โดยที่ยังไม่ใช้ tatu นะ แต่ถ้าเราใช้ tatu เนี่ยสังเกตไหมว่าพอเข้า turn tatu ปุ๊บเนี่ยมันจุดปึ้งบอสตายเลยมันก็จะเร็วขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่อยากทำเวลานะเนี่ยปุ๊บแค่เราแปะมาสัก 7 อันเนี่ยบอสก็ตายแล้วปุ๊บเรียบร้อยได้สบายๆแล้วเราใช้ Dryad ธาตุลมเนี่ยนะครับเรา ก็ไม่ต้องรีเวลของมันก็ไม่ต้องเยอะมากแบบ 30ไม่ถึงต้อง 40 อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมี accuracy ระดับหนึ่งนะครับ ลำดับการออกตัวก็จะเป็นจกลม Dryad 2 ตัว Grim ไฟ แล้วก็ปิดท้ายด้วย tatu หรือว่าตัวสุดท้ายที่จะออกของผมผมก็ใช้เป็นจิ้งจอกลมแทนนะฮะสาเหตุที่ผมใช้จิ้งจอกลมเนี่ยให้มัน lead มาก่อนเนี่ยคือ1จิ้งจอกลมมันมีท่าในการที่มันจะปกป้องชีวิตตัวเองนั่นก็คือการสร้างโล่นะครับและนอกจากนี้ก็คือมันก็ทำ damage ได้รุนแรงตาม debuff ของบอสด้วยก็ทำ damage ได้ระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยก็ให้มันทำ damage ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะบอสเวลาที่บอสโดน damage ก็จะโดนหนักอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู rune ละเอียดกันสำหรับทีมนี้นะ ปึ๊กนี่ครับ ไดแอดก็ลดเกรดดีจ้างช่วงนี้ <laughs> มันจะตายเพราะโดนเคาน์เตอร์ได้เนี่ยแหละครับ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเราต้องการ tatu นะ เพราะว่า tatu เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ มันเอาไว้สำหรับจัดการ ในการจุดระเบิด อันนี้คือจริงๆแล้วถ้าจุดระเบิดคือบอสตายเลยทันทีนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มี tatu เนี่ยมันก็เลยยังช้าอยู่อย่างนี้นะฮะ ไปบอสเข้า turn ได้แล้ว ปึ้งระเบิดปังระเบิดเร็วระเบิดปัง ระเบิดเวลาอะตูมเรียบร้อยนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอา tatu มา เราก็จะจุดระเบิดปึ้งแล้วบอสก็ตายไปเลยนะครับ มันก็เวลามันก็ยังค่อนข้างช้าอยู่เหมือนกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจุดระเบิดโป้งเสร็จแล้วเนี่ยจาก caster ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมันใช้เวลาน้อยมากเลย ถ้าเกิดว่า rune ดีๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณสัก30 วินาทีลงมาอะไรประมาณนี้ก็สามารถจบ dungeon ได้แล้วนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ ปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งที่ผมเจอมาค่อนข้างเยอะมากนะครับผมกับคนที่ ลงไปฟาร์มทีม tatu เนี่ยก็คือ 1 เลยนะครับ tatu เนี่ยมันเป็น monster ที่มันเป็นธาตุไฟใช่ไหมแต่ว่าใน Elunia Remains เนี่ยชั้น 5 เนี่ยมันดันเป็นธาตุน้ำนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะบังคับให้เราใช้ monster ที่เป็นธาตุเดียวกันลงไปนะ เห็นไหม Only monster with the same attribute can enter Awaken Dungeon นะครับ นั่นคือเพราะฉะนั้นแล้วการให้เราเอาธาตุน้ำไปลุยกับธาตุไฟไปลุยธาตุน้ำเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ๆนะครับ ผมแนะนำว่า เพื่อการประหยัดเวลานะครับ แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะผ่านได้ค่อนข้างจะชัวร์เนี่ยไปลงชั้น 4 ดีกว่านะครับ เพราะชั้น 4 เป็นธาตุลมด้วยทำให้เราสามารถที่จะชนะทางธาตุได้ด้วยนะครับ ก็เล่นหลายๆตัวก็ได้ คนที่ใช้ประเภทแบบ จากไฟบูมไฟอย่างเงี้ย อันนี้ก็ลงได้นะครับ หรือว่าจะเล่นแบบธาตุไฟที่มี damage แรงๆก็ได้นะ ก็นี่ครับผมก็ใช้เป็นไลก้าไปทำ damage แรงๆได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีพวกนี้นะ ก็สามารถใช้เป็นอะไรเป็นใช้เป็นจักรไฟนะครับผมกับบูมไฟก็ได้ก็ทำ damage แรงๆเข้าไว้นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวที่เป็นไลก้าลงไปก่อนแล้วกัน เวลามันค่อนข้าง จะดีอยู่นะครับ หรือว่าตัว damage อะไรก็ได้นะ แรงๆเลยนะครับ จะเป็นแวมไฟก็ได้ต่อ turn ก็ได้อินุกามิไฟก็ได้นะครับ ก็สามารถลงได้หลาย ๆ แบบนะ ก็นี่ครับ ผมจะเอาเป็นไลก้าไปนะ เนี่ยลงชั้น 4 ดีกว่าครับ EXP น้อยกว่าแต่ความชัวร์ในการจบเยอะ แล้วผมลองไปหาในหลาย ๆ <laughs> ผมลองไปหาในหลาย ๆ ที่นะ วิธีการเอา tatu ขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วลงชั้น 5 เนี่ยยังไม่ค่อยมีคนทำสักเท่าไหร่ด้วย แต่ผมว่ามันเปลืองเวลาครับ อย่างนั้นแบบสู้แบบเอ้ยเรายอมให้ได้ XP น้อยลง แต่ว่ามีความชัวร์มากกว่าดีกว่านะ ก็แนะนำเป็นทีมที่ทำ damage แบบนี้เพื่อที่จะเก็บ tatu มานะ เนี่ยปุ๊บ แบบนี้ดีกว่านะครับ ใช้หอมไฟด้วยหอมไฟก็ buff attack อะไรอย่างเงี้ยตีเข้าไปตรงๆเลยตีบอสตรงเลยอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนไม่มีไลก้าก็ใช้ตัว damage อื่นก็ได้ที่เป็นธาตุไฟนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวสำหรับ dungeon นี้นะ ปึ๊บ อัดเข้าไปพรวตัดแชะเรียบร้อยนะครับ ระเบิดเวลา R นะ ก็ได้ประมาณนี้ผมเก็บได้ครึ่งหนึ่งละนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าผมทำทีมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือทีมนี้มันทีม damage ชุดนี้นะครับ มันสามารถใช้ได้กับทั้ง Steel Fortress ด้วยนะครับ Steel Fortress ด้วย แล้วก็ใช้กับ Golem ได้ด้วยนะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องรอทำเสร็จแล้วแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยความที่ไอ้เจ้าตัว Ancient Tormentor เนี่ยนะครับ ก็คือเวลาที่มันโดนโจมตีใช่ไหมมันจะใส่โล่ มันจะใส่โล่กับใส่ไอ้โล่ดูดซับ damage กับไอ้เจ้า buff def อะครับสองอย่างซึ่งทีเนี้ยไอ้เจ้าตัวพิษที่เราได้เนี่ยมันสามารถที่จะแบบทะลุสิ่งพวกนี้ไปได้นะครับ ก็คือโล่ดูดซับ damage เนี่ยก็โดน damage ของพิษคูณ 2 เข้าไปก็ถึงกับจุกเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทีมชุดเดียวกันในการลงเจ้า Ancient Tormentor ได้เช่นกันนะครับ ก็นี่แหละครับ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องเตรียมปั้น tatu มาในช่วงนี้นะ ก็ทีมที่แนะนำในการลงในการเก็บ tatu เนี่ย ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมันก็จะเป็นทีมที่เป็นธาตุไฟ แล้วก็ลงไปในชั้น 4 นะครับ ก็ จะทำให้เราสามารถที่จะเก็บ tatu ได้ค่อนข้างชัวร์และรวดเร็วกว่านะ และสำหรับเพื่อนๆนะที่ต้องการที่จะทำทีมสำหรับการผ่านอะไรอื่นๆ หอก็ใช้ดีนะ หอก็ใช้ดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้เจ้า sath เนี่ยนะครับ ด้วยถ้า skill passive Living Hell เนี่ย อันนี้ทำให้พิษเนี่ยแรงขึ้น 2 เท่านะ มันมีประโยชน์มากสำหรับการผ่านหอ Hell หอ Hard เนี่ยได้ค่อนข้างเร็วมาก และตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้แทนที่ตัวอัดพิษหลายๆตัวได้เลยนะครับ passive ของมันเนี่ยคือทำให้เวลามันตีเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff พิษ แล้วก็ติดห้าม heal ด้วยนะ เป็นตัวที่เอาไว้สกัด heal ได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมทีเดียวสำหรับเพื่อนๆที่อยากเห็นรีวิวละเอียดของ sath นะครับสามารถดูได้ในวิดีโอก่อนหน้าของผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ โครงสร้างใหม่ในการที่เราจะต้องเก็บ tatu กับ sath ไว้คู่กันเพื่อที่จะผ่าน dungeon ให้รวดเร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย